สบายดีสบายดีพี่น้องป้องปายชาว YouTube เพื่อนๆชาว YouTube ทั้งในและต่างประเทศ สวัสดี Hello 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 how are you นี่ฮาว ซินเจ้า อันยองฮาเซยู สบายดีเนาะทั้งผู้ที่เขามาหับชมใหม่และผู้ที่ติดตามแล้ว วันนี้ก็จะมาเล่าเรื่อง หลอนๆที่เกิดขึ้น ใน ประเทศลาว ให้ทุกคนได้รับฟังเนาะ ก่อนที่ทุกคนจะไปรับฟังก็กรุณา กด ติดตามช่องของเราไว้ด้วย เนาะทุกคนเนาะ เรื่องก็มีอยู่ว่า มีเพื่อนคนหนึ่ง ได้ไปทำงานอยู่ที่ สำนักงานแห่งหนึ่ง ที่นครหลวงเวียงจันทน์เนาะ คือเขาได้เข้าเป็นพนักงานใหม่ ประมาณ ห้าหก เดือน เขาได้มาเล่าให้ฟัง ในช่วงนั้นเนาะ เนื่องจากว่าเขาเป็นพนักงานใหม่ก็ต้องสร้าง ผลงานให้เจ้านายพึงพอใจ และในวันหนึ่งเขาทำงาน ไม่เสร็จเนาะ เขาทำงานไม่เสร็จ เขาจึงอยู่ต่อ ทำงานใน แผนกของเขาหรือชั้น ชั้นหรือห้องที่เขาทำงานเนาะ เขาก็อยู่ต่อ ประมาณอ่า ถ้าเลิกงานที่ลาวก็ประมาณสี่โมงครึ่งเนาะ ประมาณสี่โมงครึ่งเขาก็อยู่ต่อประมาณถึง แปดโมง แปดโมงก็คือยี่สิบ ยี่สิบนาฬิกาเนาะทุกคนเนาะ ก่อนที่เขาจะ ทำงานต่อ เพื่อนที่เป็นพนักงานอยู่ที่นั่น อยู่ได้หลายปีแล้วก็ได้ถามเขาว่า จะให้เขาอยู่เป็นเพื่อนไหม เขาก็เลยตอบว่าไม่ต้องเพราะว่า หน้า หน้าที่ทำงานน่ะมันมีรปภ รปภ รปภเฝ้าอยู่ทางเข้าสำนักงานอยู่แล้วเนาะทุกคนเขาก็เลยไม่ได้กลัวอะไร เขาก็นั่งทำงานไป นั่งทำงานไป ดึก อ่า มืดเข้ามืดเข้าเนาะ ตะเวนก็ตกดิน ก็เริ่มมืดเริ่มค่ำเข้า เขาก็นั่งทำงานไป นั่งทำงานไป อยู่ดีๆได้ยินเสียง เหมือนคนเดินไปเดินมาเนาะ เพราะว่ามันจะเงียบมากเวลาที่คน คนในสำนักงานนั้นน่ะเลิกงาน มันก็เหลือแค่ชั้นละ ชั้นละหนึ่งหรือชั้นละสองคนเนาะ แต่ชั้นนั้นน่ะ <coughs> มันจะมีจุดพิเศษแบบนี้ก็คือ มันจะมีเสียงเหมือนคนเดินไปเดินมา เขาก็ เขาก็งวกหน้างวกหลังไปดู ก็ไม่เห็นมีใคร เขาก็มาก้มทำงานต่อ ก้มทำงานต่อ หลังจากนั้นก็ได้ยินเสียงคนกดน้ำจากตู้ จากตู้น้ำเย็นน่ะ กดน้ำ มันจะมีเสียงน้ำดังเนาะ เวลากดน้ำนะดังกวัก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  แล้วก็ได้ยินเสียงคนกลืนน้ำ อึก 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 แล้วก็อ้า ได้ยินเสียงดังฟังชัดเป็นเสียงผู้ชาย เขาก็ทำเหมือนหูไม่ได้ยิน ทำเหมือนหูไม่ได้ยิน แล้วเขาก็ก้มทำงานต่อ ก้มทำงานต่อ ทำงานต่อไปอีก หลังจากนั้นทุกคนแฟ้มเอกสารที่จัดเรียงอยู่ข้างหลังเขา อยู่ชั้นที่ว่าสูงน่ะ สูง ถ้า ถ้าจะเอาก็ต้อง ต้องได้ใช้บันไดหรือใช้เก้าอี้ปีนขึ้นไป แล้ว แล้วเขาใส่ก็อัดแน่นนะ ที่เขาใส่ชั้น ชั้นวางอ่ะเอกสารอ่ะ อัดอย่างแน่นเลยอ่ะ ต้องได้ดึงกระชากออกมานะ มันถึงจะหลุดออกมา อยู่ดีๆตกลงมาหมดชั้นเลย คล้ายๆเหมือนคนดึงออก ดึงลงมาทีละอัน ทีละอัน ทีละอัน ทีละอันน่ะ ทุกคน เขาก็ตกใจ ตกใจเขาก็ว่าโอ้ เขาก็นึก นึกในใจว่า โอ้อยู่ไม่ได้แล้วแหละ มันต้องมีอะไรแน่ๆแหละชั้นนี้ เขาก็รีบเก็บข้าวเก็บของ รีบปิดคอมพิวเตอร์ แล้วก็รีบวิ่งลงไป แล้วก็กลับบ้านนะทุกคน อันนี้คือเขามาเล่าต่อให้เราฟัง เขามาเล่าต่อให้เราฟัง หลังจากนั้นตอนเช้า เขาก็ไปทำงานปกติ ปกติแล้วก็ไปเจอเพื่อนผู้ชายที่ถามเขาว่าให้อยู่เฝ้าเป็นเพื่อนไหม เขาก็ได้เห็นผู้ชายคนนั้นแล้วเขาก็เล่าให้ผู้ชายคนนั้นฟัง เพื่อนผู้ชายคนนั้นที่ทำอยู่แผนกเดียวกันฟัง เขาก็บอกว่าเมื่อคืนนี้เขาเจอแบบนี้แบบนี้นะ เหมือนที่เราได้เล่าผ่านมาเนาะ ผู้ชายคนนั้นก็บอกว่าโอ้ มันเป็นเรื่องธรรมดา อยู่ชั้นนี้อ่ะ มันมีเรื่องแบบนี้ประจำ เขาเองก็ได้ประสบพบเจอเหมือนกัน เขาก็ได้เล่าให้เพื่อนพี่ที่เรารู้จักนะเนาะว่า ในวันหนึ่งเขาได้มาทำงาน ช่วง ช่วงหัวค่ำ เขาทำงานไม่เสร็จ ช่วงหัวค่ำ เขาก็นั่งทำงานอยู่ นั่งทำงานอยู่ ก็ได้ยินเสียง ได้ยินเสียง คนเดินมาเดินไปเหมือนกัน เขาก็ทำเป็นไม่รู้ ไม่รู้ไม่ได้ยินเนาะ ไม่รู้ไม่ได้ยิน หลังจากนั้นก็มีลมแรงพัดเข้ามา พัดเข้ามาแล้วประตูหน้าต่างมันก็อัดเข้ากับฝาเนาะ เพราะว่ามันไม่ได้ ไม่ได้ใส่ล็อกใส่อะไรไว้ เขาก็เลยเดินไปปิดประตูหน้าต่าง เดินไปปิดประตูหน้าต่าง ปิดประตูหน้าต่างพอหันหลังมา เจอเงาสีดำ ยืนอยู่ตรงหน้า ตัวใหญ่เหมือนคนอ้วน สองร้อยโลอ่ะทุกคน เป็นผู้ชายตัวใหญ่ๆ ยืนขวางทางเขาไว้อ่ะ ยืนแบบต่อหน้าเลยให้ทุกคนคิดว่ายืนอยู่ต่อหน้าเลย เขาก็เลยทำเป็นไม่เห็น ทำเป็นมองไม่เห็น แล้วเขาก็เดินเลี่ยงเงาดำนั้นอ่ะ เดินเลี่ยงเงาดำนั้น แล้วก็รีบลงบันไดอีกข้างหนึ่ง มันจะมีอยู่สองข้างเนาะ ที่เงาดำๆมายืนอยู่น่ะ จะยืนพอดีตรง ตรงทางจะลงบันไดอีกด้านหนึ่ง เขาก็ลงอีกด้านหนึ่ง แล้วเขาก็รีบวิ่งกลับมาบ้าน รีบวิ่งกลับมาบ้าน ตื่นเช้ามาเขาก็ไปทำงานปกติ แล้วยังมีบางคนก็ได้พบเจอผู้หญิง ผู้หญิงนุ่งผ้าถุงนุ่งผ้าเบี่ยงเหมือนคนลาวสมัยก่อน เหมือนลูกเจ้าลูกนายสมัยก่อนน่ะ มาเดินไปเดินมาให้เห็น เดินไปให้เดินมาให้เห็น บางทีก็นั่งห้อยขาตรงต้นไม้ เพราะว่าเวลาเขานั่ง นั่งทำงานอยู่แล้วเขาก็จะมองไปตรงประตูหน้าต่าง เขาก็จะเห็น เขาจะเห็นเขาก็รีบกลับกัน อันนี้เขา เขาก็มาเล่าให้กันฟังเนาะ หลังจากที่เขารู้เรื่องแล้วเขาก็มาเล่าให้กันฟัง แล้วก็มีอยู่วันหนึ่ง เพื่อน เพื่อนพี่ชายของผู้หญิงคนนั้นที่ทำงานอยู่ อยู่ อยู่ตรงนั้นด้วยกันน่ะ วันหนึ่งมันเป็นวันสำคัญทางราชการลาวนี่แหละ แล้วก็เลยว่าให้ ให้แต่งคนไปเฝ้าเวรยามอยู่ตรงนั้นเนาะ เปลี่ยนผันกันไปเฝ้า ทุกคนก็ตกลงกัน ผู้ชายนะประมาณ สี่ห้า คนตกลงกัน ว่าจะนอนเฝ้าตรงแผนกนั้นน่ะ แต่ความจริงก็มียามรักษาความปลอดภัยอยู่แล้ว แต่ในวันสำคัญเขาจะให้พนักงานไปเฝ้า ทีละตึกทีละตึกอะนะ แล้วก็เลยตกลงกันว่าไปเฝ้า ก็เอาเบียร์เอาอะไรไป กะว่าจะไปนั่งตั้งวงเหล้าอยู่ในนั้น กินเหล้ากินเบียร์กันสังสรรค์เฮฮา ก็เริ่มแล้ว อืม เริ่มแล้ว ประมาณเจ็ดโมง เริ่มกินเหล้า เริ่มเสียง เริ่มมีเสียง เริ่มมีเสียงดังแล้ว อยู่ดีๆ มีเงาดำ วิ่งผ่ากลางวงเหล้า วิ่งผ่ากลางวงเหล้า ทั้งสี่ทั้งห้าคนหงายหลังกันเลย นั่งหงายหลังกัน วงแตกกระจาย รีบเก็บข้าวเก็บของ ลุกออกจากแผนกนั้นน่ะ จากห้องนั้นน่ะ ส่วนมากคนจะเจอ เจอในแผนก แผนกนั้น ในห้องนั้นเนาะ แล้วเพื่อน เพื่อนพี่สาวที่เรารู้จักเนาะ ที่เรารู้จัก ก็ได้บังเอิญไปพบแม่บ้าน แม่บ้านนั้นก็ทำงานอยู่ในนั้นหลายปีแล้วเนาะ อยู่ที่ อ่า สำนักงานนั้นหลายปีแล้ว เขาก็เลยเดินเข้าไปถามแม่บ้านนั้นว่า ทำงานอยู่เนี่ยหลายปีแล้วแม่บ้านน่ะได้พบได้เจออะไรบ้าง เพราะว่าวันก่อนน่ะ เขามาทำงานเลยเวลางานน่ะ คือมันค่ำมันมืดน่ะ แล้วเขาอ่ะไปเจอแบบนั้นแบบนั้น เขาก็เล่าให้แม่บ้านคนนั้นฟัง แม่บ้านคนนั้นฟัง แม่บ้านคนนั้นก็เล่าว่า มันเป็นเรื่องปกติของที่นี่ เขาเองก็ได้เจอ เจอจนไม่อยากจะเจอแหละ เจอจนแบบเป็นเรื่องปกตินะ ถ้าเริ่มค่ำเริ่มมืดและให้กลับบ้านทันที ถ้าไม่มีธุระอะไร เพราะว่าเวลานั้นน่ะ เป็นเวลาของพวกเขา พวกเขาจะออกมาเดินสวนสนามกันเหมือนเป็นเมืองอีกเมืองหนึ่งเลย แม่บ้านนั้นพูดว่าอย่างนั้น พี่สาวนั่นก็เลยถามว่า อ้าว ทำไมแม่บ้านถึงว่าอย่างนั้น เพราะว่าเขาวันหนึ่งเขาทำความสะอาด เขาทำทำความสะอาดในกะ กะดึกวันนั้นน่ะ เพราะว่าเขาทำไม่แล้วเสร็จตอนตอนตอนกลางวัน เขาก็เลยมาทำ ประมาณเจ็ดแปดโมง เขาได้เห็น เขาได้เห็นเงาดำๆผู้ชาย เดินไปเดินมา แล้วก็ได้ยินเสียงกดน้ำ กดน้ำ หลังจากนั้นก็มีผู้หญิง ผู้หญิงนุ่งผ้าลาว นุ่งผ้าลาว มายืนอยู่ตรงบันไดทางขึ้น ชั้น ชั้น ชั้นสาม เขาก็เหลือกมองเห็นแต่เขาก็ทำเป็นไม่เห็นเนาะ คล้ายๆเหมือนกับลูกเจ้าลูกนายในสมัยก่อนแต่งองค์ทรงเครื่องเต็มยศเลย มีสวมมงกุฎที่หัวหรือสดาเนาะ แล้วก็ใส่สบายใส่ผ้าถุง แล้วจากนั้นเขาก็ได้ยินเสียงเหมือนผู้หญิง พูดว่า เจ้าสิเมือละเมือแม่ เวลาของพวกเจ้าน่ะหมดแล้ว กลางเว็นแหละเป็นเวลาของพวกเจ้า กลางคืนแหละเป็นเวลาของพวกข่อย ที่จะออกมาหน้าที่ของพวกข่อย พวกเจ้าอยากเมือแหละเมือแม่ ถ้ายังบ่เมือ ข่อยจะแสดงฤทธิเดชให้พวกเจ้าเบิ่ง จากนั้นป้าที่เป็นคนทำความสะอาดก็รีบกลับเนาะ เขาก็ได้เล่าให้ให้ ป้าคนนั้นก็บอกอีกว่าบ่ต้องย้านพวกเพิ่นดอกเนาะ เพราะว่าพวกเพิ่นน่ะเป็นผู้ที่ปกปักรักษาสถานที่แห่งนี้ ที่นี้แต่ก่อนมันเป็นเมืองเก่าเมืองแก่ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ก็คือมันเป็นวัดพระธาตุผุ่นเนาะทุกคน เป็นวัดพระธาตุผุ่น แน่นอนว่าถ้ามีพระธาตุอยู่ที่ไหน ก็จะมีอ่าสัมภเวสีหรือดวงวิญญาณหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาและดูแลเฝ้าหวงแหนสถานนี้อยู่เนาะ ตามคำสัญญาในสมัยก่อนที่มีสงครามกันนะทุกคนเนาะ แต่ก่อนก็น่าจะเป็นหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งที่อยู่แถวพระธาตุนี่แหละเนาะ เป็นคนเก่าคนแก่น่าจะตายสมัย สมัยสงครามนะทุกคนเนาะ แล้วก็ยังหวงแหนต่อพระธาตุฝุ่นอยู่ก็ต้องอยู่เวียนว่ายตายเกิด เป็นสัมภเวสีอยู่รักษาพระธาตุฝุ่นอยู่ตรงนี้ แต่พนักงานที่อยู่ในสำนักงานนั้นเขาก็ไม่ได้ลบหลู่นะ แต่ละปีเขาก็ได้จัดงานบุญใหญ่กันทุกๆปีเพื่อทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เจ้าที่เจ้าทางและดวงวิญญาณที่ยังสิงสถิตอยู่ตรงนั้นที่มาแสดงตนให้เห็น แล้วก็ยังช่วยกันรักษาก็คือทำความ
ทำความสะอาดแล้ววันศีลวันพระก็ยังได้นำดอกไม้ ดอกไม้ธูปเทียน ขันหมากเบง ขันสมมา มาบูชากราบไหว้ในพระธาตุฝุ่นอยู่ แต่ไม่ได้เปิดให้คนภายนอกเข้าไปเพราะเป็นสำนักงานใหญ่ของรัฐเนาะทุกคน นี่ก็เป็นเรื่องจริงที่พนักงานคนนั้นได้ประสบพบเจอแล้วมาเล่าสู่กันฟัง และคลิปของเราก็เดินทางมาถึงสุดท้ายแล้ว ก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมคอมเมนต์ และกดไลค์ให้คลิปของเราเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยจ้า และขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปรับฟังคลิปของเราจนจบ ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญในชีวิต ขอบุญบารมีขององค์พระธาตุคุ้มครองทุกคนด้วยสาธุ